ในช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีนี้ กำลังจะขึ้นแท่นผู้นำที่ราคา คู่แข่งจะต้องถอยห่างออกไปจะต้องพ่ายแพ้ออกไป ชาวราศีมิถุนหรือว่าผู้พิถีพิถัน ดาวแห่งสติปัญญาคือดาวของชาวราศีนี้ ความรอบคอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังไงก็แล้วแต่ถึง ปัจจุบันนี้ชีวิตเรายังลุ่มลุ่มดอนดอน แต่เมื่อถึงจังหวะที่มันดีจังหวะที่มันใช่มันก็จะพลิกของมันเอง จงอย่าหยุดสร้าง คุณงามความดี สำหรับชาวราศีนี้ต้องบอกว่าพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขวัญจากสวรรค์ของขวัญจากเบื้องบนกำลังตะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุด ใกล้ที่สุดสั้นที่สุดให้กับชาวราศีนี้เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศี นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะนั้นการคัดสรรการจัดสรรจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ เทพเทวดากำลังจงใจ ที่จะส่งมอบการเงินการทองในครั้งนี้ให้กับชาวราศี กันย์ที่ราคา ท่านใดที่กำลังรู้สึกว่าคลุมเครือเกี่ยวเรื่องของการเงิน การงานสุขภาพไม่ดีครอบครัวไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ หรือบางท่านอาจจะกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นช่องทางการเงินรายได้เพิ่มเติม แล้วท่านใดที่กำลัง สับสนเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการลงทุน คลิปนี้มีคำตอบท่านใดที่เชื่อในพลังงานแห่งดวงดาว กดติดตามคลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่าน เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการเงินขึ้นมาตำแหน่งแรกเลยเนี่ยตำแหน่งดีสุดและตำแหน่งเจ้าชะตา ต้องบอกว่าชาวราศีนี้เรื่องของการเงิน จะต้องมีความเกี่ยวโยงกับผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีบารมี เนี่ย ตำแหน่งโชคลาภก็ขึ้นมาถือว่าโอเคนะไม่ว่าจะเป็นไพ่ดีมิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ คิงเหรียญก็ต้องบอกว่าเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เรื่องของการเกษตร เรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับพระแม่ธรณีบางท่าน ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรม หนัก ในเรื่องของแร่ต่างๆหรือบางท่านทำเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีอันนี้ก็ดี ชาวราศีกันเป็นชาวราศีธาตุดินอยู่แล้ว ถ้าไพ่ดีมิเตอร์ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไพ่พระแม่โพธิ์ศพขึ้นมา ต้องบอกว่าสัญญาณดีๆ งานการเกษตรก็จะดีจะเป็นไร่จะเป็นนาหรือว่าจะเป็นเรื่องการผลิตอาหารการกินใครกำลังจะเปิดร้านอาหารเชิญตอนนี้เลิศ แล้วเครื่องประดับสวยๆงามๆล่ะอาจารย์เครื่องประดับก็ยังได้อยู่แต่อาจารย์จะบอกนะ ชาวราศีกัน ถ้าเก็บเงินไม่อยู่ ให้เปลี่ยนจากเงิน เป็นทองคำหรือว่าแร่เงินนี้ก็ได้ ธาตุดินอันนี้ดีที่สุดแล้ว อาจารย์ความสวยความงามถ้าเสื้อผ้าดีมาก มันก็ได้แต่เราก็ต้องโดดเด่นมากๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆงานท้าทายกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีนี้ แล้วความเป็นผู้นำหมายความว่า ชาวราศี ชาวราศีกันจะได้มอบอำนาจหรือว่าจะมีในเรื่องของตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่มันก็มีสิ่งตรงข้ามอยู่หมายความว่าการที่เรา โตขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะ ถูกทำร้ายเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เกิด connection หรือว่าเกิด การปฏิสัมพันธ์อาจารย์แนะนำว่า จงสร้างมิตรไว้ จงผูกมิตรไว้จะพูดอะไรให้พูดแต่สิ่งดีๆคิดอะไรก็ขอให้คิดแต่สิ่งดีๆเพราะชาวราศีกัน ปากศักดิ์สิทธิ์ ความคิดศักดิ์สิทธิ์ คิดอะไรเชื่อเถอะมันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นจะคิดอะไรคิดถึงแต่สิ่งดีๆคิดแต่ความร่ำความรวยคิดแต่สิ่งที่เราอยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นถึงจะเล็กน้อยก็จงคิดแบบนั้น อย่าไปคิดอาฆาตแค้นอะไร เพราะสิ่งนั้นจะเข้าหาตัวเรา ว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการเดินทางมีไหมอุปสรรคต่างๆกับไพ่หกดาบกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวราศีนี้การเงินการทองจะมาจากน้ำพักน้ำแรงส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นอีกแหล่งหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะไปขอพรในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการไปบูชาพระราหูก็จะช่วยปัดเป่าเรื่องของ ความทุกข์ อุปสรรคต่างๆไปได้หรือบางท่าน ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามก็พระพิฆเนศ อันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้เรื่องของการเงินการทองเนี่ย จะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วยหมายความว่า บางท่าน น้ำเลี้ยงเริ่มแห้งแล้วแต่มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสด็จพ่อ ไม่ว่าจะเป็นเสด็จแม่ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือชาวราศีนี้ได้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ ท่านใดเนี่ยที่กำลัง กังวลอยู่ตัดสินใจไม่ได้ให้โทรหาหมอดู แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกอันนี้สำหรับดูดวงโดยเฉพาะ เรื่องของค่าครูค่าวิชาก็จะอยู่ด้านล่างนี้อาจารย์ ใส่ไว้ให้ละเอียดยิบแล้วนะ แล้วท่านใดอยากจะบูชากระเป๋าสตางค์สุพิชยาสั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีใครที่ไม่เคยจับเงินแสนใครที่ไม่เคยจับเงินล้านลองทำเหมือนอาจารย์ดูสิ อาจารย์ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่บ้านแตกสาแหรกขาด ต้องเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้าเนี่ยอาจารย์ต้องหาเงินเรียนเองแล้ว ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด สำหรับกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีสุพิชยาอันนี้เป็นเบอร์ วี ไอ พี เฉพาะ วี ไอ พี นะ มีบางท่านอันนี้มาอาจารย์ก็จะโยกเข้าไปกับเบอร์ที่แล้วเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ การเงินการทองเนี่ยใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของคดีความ ถ้าเป็นคดีในเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับคดี ที่จะต้อง จ่ายค่าทดแทนเป็นเรื่องของเงินเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าชาวราศีนี้ถ้าจะสู้คดีก็จะได้รับชัยชนะ
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เราอาจจะเจอ เรื่องราวไม่ดีที่ผ่านมาแต่ก็ช่างมันนั่นเป็นเรื่องของอดีตเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้อดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการโดนหักหลังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนที่ผิด ตัว ในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงจังหวะนี้อาจารย์ต้องบอกว่า ชาวราศีกันย์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กำลังจะมีชีวิตมีชะตาชีวิตที่พลิกผันเพราะนั้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจารย์บอกนะว่าถ้าเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง จะแนะนำว่า อย่าลืมอย่างน้อยน้ำก็ยังดี ถ้ามีศาลพระภูมิมีศาลเจ้าที่แล้วถ้าไม่ได้ดูแลไม่ต้องมีเสียดีกว่า ไปอาศัยตามวัดตามวาดีกว่า แล้วเรื่องของบ้านเรื่องของฮวงจุ้ย จริงๆคำว่าฮวงกับจุ้ยเนี่ยคือลมกับน้ำคือเรื่องของทิศทางแค่นั้นเอง แล้วในเรื่องของพลังชี่ ที่อยู่ในหมวดของฮวงจุ้ยในหมวดของโง่เฮงต่างๆอันนี้อาจารย์บอกนะว่าถ้าเราอยากจะมีพลังชี่ที่ดีหรือว่าพลังงานชีวิตที่ดีเนี่ย จงอย่าได้คบค้าสมาคมกับคนที่ดราม่า คนที่ toxic เอาไปให้ไกลจากชีวิต ไม่งั้นเราจะสูญเสียพลังไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน จะเป็นพี่น้องกันถ้าเขาเป็นคนที่ มองโลกในทัศนคติที่มันติดลบไปหมดจงห่างพลังงานเหล่านี้เพราะพลังงานเราจะเสีย พลังงานชีวิตหรือว่าพลังชี่เนี่ยแหละอาจารย์บอกนะว่ามันโคตรสำคัญเลย จงห่างจากคนเหล่านี้ให้ได้ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะคบเราไหมถ้าเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลิกแม่งเหอะเชื่ออาจารย์ ไม่ได้หมายความว่าคบแล้วต้องมีผลประโยชน์แต่มึงไม่ได้ให้ผลประโยชน์ไอ้เหี้ยแต่ทำให้ชีวิตกูเหี้ยลง อันนี้ก็ไม่สมควรต้องตัดใครบางคนออกจากชีวิตแล้วชีวิตจะเบาขึ้น เราจะเดินได้ไกลขึ้นจากการที่เราทิ้งบางสิ่งบางอย่างออกไปจาก ชีวิตนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ ไม่ค่อยจะห่วงเท่าไหร่ ห้าดาบ ห้าดาบหมายความว่าเป็นเรื่องของอะไร สภาพจิตใจ บางคนอาจจะเป็นคนคิดมากคิดมากจนปวดหัวนอนไม่หลับ ก็กลายเป็นว่าสุขภาพเราก็เสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นความเครียดมันคือพิษที่อยู่ในร่างกายเราแล้วใครเป็นคนสร้างขึ้นมาก็เรา เองนี่แหละ เพราะฉะนั้นอะไรที่แก้ปัญหาไม่ได้ช่างแม่ง มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์เนี่ย เปิดร้านชื่อว่าร้านช่อมาตูมถามว่าเครียดไหมโคตรเครียด แม่งซื้อเหล้ามาขาย อะไรมันสต็อกไว้ไอ้เหี้ยหายหมดแม่งงัด แม่งขโมยเหล้าไปแดกกันหมดเลยเด็กแถวบ้าน ตรงนั้นมันเป็นโซนแถว มุสลิมเยอะแต่ถามว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะมันอยู่ที่คน อาจารย์บอกเลยไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าแขกไม่ได้เกี่ยวกับมุสลิมอะไรทั้งสิ้น ในช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ช่วงทำร้านอาหารเราเข้าใจเลยว่า เราเห็นเขาทำแล้วได้เงินได้ทองร่ำรวยขึ้นแต่จริงๆมันมีอะไรลึกลับมากกว่านั้นเยอะ เราไม่รู้กระบวนการอะไรเราก็คิดว่าแค่เอาขายมาขอเอาของมาขาย เหมือนยื่นหมูยื่นแมว ร้านเซเว่นต่างๆจริงๆไม่ใช่มันมีหลังบ้านมีอะไรเบื้องหลังที่เราไม่รู้อีกเยอะสุดท้ายแล้วลูกค้าเยอะแต่ไม่เห็นเงินขายดีแต่ไม่เห็นเงิน แล้วก็ช่วงนั้นเองอะที่อาจารย์ติดค่าเช่า ห้องตอนนั้นเช่าห้องเพื่อนพ่อของเพื่อนอยู่เพื่อนในชื่อว่ายาซีนไอคนนี้ดึงอาจารย์ชวนอาจารย์เข้าไปเรียนที่ไทยวิจิตรศิลปะด้วยกัน สุดท้ายแล้วเจ้าของบ้านเขาก็ไม่มีรายได้ ก็ต้องเชิญอาจารย์เนี่ย ย้ายออกไปตอนนั้นอาจารย์บอกเลยว่ามืดแปดด้านไม่รู้จะไปยังไงโทรหาพี่ชายที่มีบ้านมันก็อยู่กันสองสามคนแม่ลูกก็มีห้องไหมมี ขอคืนนั้นขอให้มีที่นอนก็พอแล้วช่วงดึกด้วยซ้ำ มืดไปหมดแม้กระทั่งพี่ชายตามสายเลือด ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้คือตัวเราเอง อาจารย์ก็ยังถือว่ามีบุญอยู่พี่ชายของแฟนอาจารย์เนี่ย ก็ให้มาอยู่คอนโดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเกิดถ้าเราไม่เคยเจอความทุกข์สุดๆเราก็ไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไรมันคือสิ่งตรงข้าม สว่างกับมืดมันเป็นอย่างนั้นเสมอ หลังจากนั้นอาจารย์คิดในใจว่า เราจะไม่กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกแน่นอนฉันจะไม่ประมาทแบบนั้น ลูกสองคนเมียหนึ่งคน เอาตรงๆยันเทพเมียกี่คนไอ้เหี้ย หนึ่งคน อ้าวสำหรับเรื่องของ อะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตย่อมมีประโยชน์กับเราเสมอจงเรียนรู้กับมันให้ได้แล้วกัน จะเป็นเรื่องหนี้สินจะเป็นเรื่องของครอบครัวมันจะสอนให้เราต้องระวังตัวเอง มากขึ้นขนาดไหนอาจารย์ในตัดเพื่อนออกไปจากชีวิตค่อนข้างเยอะใช้คำว่าตัดเลยนะ เยอะ ชาวราศีกันย์เป็นผู้ที่ ชอบ ทำบุญชอบให้ชอบทำทานอาจารย์ยังทำโครงการ รถวีลแชร์อยู่นะท่านใดอยากจะร่วมบุญอยากจะบริจาคอยากจะสมทบ ซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้อง คนป่วยที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ซื้อรถวีลแชร์ให้กับคนเฒ่าคนแก่คนยากคนจนที่ เจ็บป่วยอยู่ อาจารย์ตั้งใจไว้หนึ่งร้อยคันสำหรับ สิ้นปีนี้ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะอาจารย์ไม่เข้าใจเลยอาจารย์รู้แล้วถ้าเกิดอยากรวยเนี่ยต้องไปเป็นต้องไปบวชเป็นพระเจ้าอาวาสถึงจะรวย เพราะฉะนั้นพวกเราทำไมเคยสังเกตไหมว่าทำไมถึง ทำอะไรแล้วก็ติดติดขัดขัดเราทำผิดที่ เรากำลังจะเอาข้าวหอมมะลิไปปลูกที่แคนาดาหรือว่ากำลังจะไปปลูกที่ หิมาลัย มันคนละเรื่อง ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ตามเบอร์บัญชีนี้ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สุพิชยา ลวะเปารยะ เคยสังเกตไหมว่าทำไมเจ้าสัวทำไมคนที่เป็นมหาเศรษฐีเขาถึงได้ทำบุญกับชีวิตมนุษย์ด้วยกัน แล้วกลับกลายเป็นว่าเขาเหล่านั้นก็ยิ่งรวยขึ้นมากขึ้น แต่ทำไมเรามีความเชื่อว่าเรานำเงินไปหยอดกระปุกหยอดกระป๋องแล้วให้เจ้าอาวาสเอ้ยไม่ใช่ให้วัดเนี่ยมันดูหรูหราขึ้นมันดูมีออร่าขึ้น แต่ทำไมชีวิตเราถึงติดขัดอยู่อย่างนั้นเราทำบุญผิด ที่เราให้ผิดที่ ชีวิตเราก็เลยตีบชีวิตเราก็เลยตัน เศรษฐีส่วนใหญ่จะทำบุญกับสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ตามเบอร์บัญชีนี้ นะ หลายๆครั้งที่เงินในวัดมากมายเป็นร้อยสองร้อยล้านสามร้อยล้านโรงพยาบาลยังต้องการเครื่องช่วยหายใจอีกนับสิบนับร้อยเครื่อง ขณะที่เจ้าวาดมีเงินมีทองไปปั่นปั่นสล็อตเล่นคาสิโนออนไลน์ โรงพยาบาลรัฐ ต้องการเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูง ขณะที่เจ้าวาดได้เมียผมยังชักว่าวอยู่เลยอาจารย์ เพราะฉะนั้น การทำบุญที่ถูก ก็จะส่งผลให้กับเราแล้วการทำบุญที่ถูกต้องที่สุดคือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเลย ทำแล้วเรารู้สึกดี แต่คำว่ารู้สึกดีนั้นก็ต้องถูกสถานที่ พระพุทธเจ้า ส่งมาเพียงหลักหลักธรรมคำสอนแล้วจะเป็นร้อยสองร้อยข้อสามร้อยข้อจริงๆแล้วที่ทำให้ชีวิตเราเดินไปได้จริงๆมีอยู่ไม่ถึงสิบข้อ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ทำได้ห้าข้อเนี่ยชีวิตเดินลื่นปื๋อเลย อย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายถ้าอยากจะทำบุญให้กับวัดอาจารย์แนะนำว่าวัดที่กำลังดูเด็ก กำพร้าเด็กพิการเด็กยากจน ยังมีเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์อีก หลายวัดที่ทำสิ่งนี้อยู่ นี่คือการทำบุญที่ถูกต้องแล้วได้อานิสงส์แรงที่สุด มีพระอีกหลายรูปที่เป็นพระที่ กำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับแผ่นดินนี้ ให้กับ สังคมเรา จำไว้ว่าพระพุทธเจ้า สุดท้ายแล้วท่านก็อยู่ใต้ต้นโพ จากที่เคยเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ในวรรณกษัตริย์ ท่านเข้าใจหมดแล้วว่าความสุขแบบ กิเลสเป็นยังไงอิ่มหนำสำราญกินขี้ปี้นอนท่านผ่านมาหมดแล้วสุดท้ายท่านมาตกผลึกไม่ต่างอะไรกับในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เป็นเจ้าชายอยู่แล้วมีวรรณกษัตริย์อยู่แล้วแล้วมาบอกพวกเราว่าคำว่าพอเพียงคืออะไรแต่นักวิชาการที่แม่งรู้สึกไอ้เหี้ยความฉลาดกลับกลายเป็นว่า คนที่เป็นพระมหากษัตริย์อยู่ในวรรณกษัตริย์อยากให้พวกเราจนติดดินไม่มีใครหรอกที่อยากให้ลูกให้หลานตัวเองลำบากยากจน ยิ่งประชาชนอยู่ดีกินดีมันก็ยิ่งมีความมั่นคงท่านก็ยิ่งได้บุญ เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยบอกว่าให้พวกเราอยู่กันแบบขาดแคลน พวกเราอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบเพียงพอ ใครเคยเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า ไปรวมแก๊งกับเพื่อนๆแล้วไปดื่มไวน์บ้าง ออกไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง สำหรับอาจารย์โตมาอาจารย์ไม่เคยเห็น นะเพราะฉะนั้นเราตีความอะไรถ้าจะตีไปทางลบก็ตีได้เพื่อโจมตี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์บอกเลยว่าการที่เราไม่ไปพูดจาลบหลู่อะไรก็แล้วแต่จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งที่ คนเขาเคารพบูชาไม่ต้องไป พูดจาลบหลู่เขา ดีที่สุด เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของบุญเนี่ยอาจารย์ก็ว่าเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวต้องขายกระเป๋า เดี๋ยวก่อนกระเป๋าเนี่ย ขอรักสามตัวให้ใคร อาจารย์นึกเลขไม่ออก ไม่รู้จะไงใคร ช่วยพี่น้องเรา ช่วยพี่น้องเรา อาจารย์อยากจะสอนอะไรพวกเราอีกสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่า จะเป็นเรื่องของการ ใช้ชีวิตคู่ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกหุ้นส่วน ทำธุรกิจ พวกเราจงดูปูมหลังด้วยนะ อีกสี่เดือนหรือว่าห้าเดือนหกเดือนพวกเราจะต้องเลือกตั้งใหม่ สิ่งที่อาจารย์กลัวเหลือเกินกลัวว่าพวกเรา ไม่มีความรู้ความรู้ที่ง่ายที่สุดจำไว้ว่าการเลือกตั้งการเลือกคนมาเป็นหุ้นส่วนกับเราบริหารประเทศให้เรา เราต้องรู้ว่าเขาเป็นอะไรกันมาหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์จากเจ้าไข่ถ้าเราได้คนห่วยแตกสสต้มเหล้าไอ้เหี้ยอยู่ๆมึงต้มมึงต้มเหล้าต้มเบียร์ขายมึงขึ้นมาเป็นสสไอ้เหี้ยงงชิบหาย เราไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังเบื้องลึกแม้กระทั่งสสบางคนยังขอตังค์พ่อตังค์แม่อยู่ แต่เราก็ไปเลือกเพราะอะไรเชื่อในสื่อโฆษณา การเลือกผู้แทนราษฎรเราต้องรู้ว่ารากเหง้ามาจากไหน เป็นใครผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ใช่อยู่ๆโฆษณาปุ๊บเชื่อเลยแล้วเราก็เลือกลองไปดูซิว่าเขาทำอะไรประสบความสำเร็จมาแล้วบ้าง มีคดีความอยู่หรือเปล่า หรือว่ายังขอตังพ่อตังแม่ตังตังปู่ตังย่าอยู่ แล้วเราก็เลือกแบบงูงูปลาปลาไปสุดท้ายเป็นไง ผู้แทนราษฎรไม่ต่างอะไรกับหุ้นส่วน ที่ทำธุรกิจกับพวกเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ใครมา เป็นหุ้นส่วน ดูดีๆนะดูดีๆ กระป๋องกระเป๋าจะไม่ได้ขายแล้วเนี่ยไอ้ไข่ ไม่เป็นไร แล้วคำว่าอำนาจของประชาชนมันมีแค่วันเดียวคือวันเลือกตั้งหลังจากนั้นเขาเหล่านั้นไม่เห็นหัวเรา อย่าไป ชื่นชมกับสิ่งที่เขาพูดสวยหรูสุดท้ายแล้วก็เพื่อประชาชนก็เอาประชาชนมาอ้างแล้วไปไหนรอด ขายกระเป๋า ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองใครที่ไม่เคยจับเงินล้านใครที่ไม่เคยจับเงินแสน จงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ จำไว้ว่ากระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดีมันมีกฎอยู่สองกฎคือกฎคูณสองร้อยหมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อย นั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้ กฎข้อที่สองคือกระเป๋ารูปทรงต้องเป็นทรงยาวแบบนี้ดีที่สุดที่ราคาอาจารย์ก็ขอให้บารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เทพเทวดาประจำตัว บารมีแห่งครูบาอาจารย์ผลบุญที่ได้สร้างมา กระแสบุญที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจงเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูสวรรค์เปิดประตูโชคลาภให้กับชาวราศีกัน ให้ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งมีเงินแสนเงินล้าน